สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปกันในรายการคนมีองค์
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
อะไรที่ตามมานะ เทพหรือผีนะ ก็เอาเป็นว่ารายการที่เราทำขึ้นมาเนี่ยในรอบเนี้ย มันเป็นความสัตย์จริง ว่าขอชี้แจงว่าคนที่มาดูเนี่ย ถ้ายังทำใจไม่ได้ ก็อย่าเพิ่งเข้ามาดู ถ้าเข้ามาดูก็แปลว่าต้องทำใจได้ นะ ผมก็บอกได้แค่เพียงว่าบางทีเนี่ยคนเราเนี่ย เอ่อที่มาในรายการแบบนี้ของเราเนี่ยที่เรามาคุยคุยกันเนี่ยทุกวันเนี่ย ที่มาดูรายการของเราก็ไม่ใช่เพราะความบังเอิญนะ ผมบอกได้เลยว่าเอ่อคนมีองค์เนี่ยที่เข้ามาในรายการของเราทุกวันเนี่ย เราทำรายการเนี่ย ทำด้วยความสุจริตใจนะ เอ่อเทพหรือผีอะไรที่ตามเรามาผมบอกได้แค่ว่าถ้าเป็นผีอ่ะถ้าเขาจะตามคนเขาต้องตามคนที่มีประโยชน์ต่อโลกวิญญาณคือคนที่สวดมนต์ภาวนาคนที่สร้างมหาทานหรือสร้างมหาบารมีแต่ถ้าเกิดว่าเอ่อเป็นแบบที่ตามมาจริงๆอยากจะสงเคราะห์เราจริงๆมีเทพด้วยนะในที่นี้เพราะฉะนั้นรายการคนมีองค์เนี่ยจะมุ่งส่งเสริมและจะพูดว่ามันมีเอ่อความคิดอยู่สองสามอย่างในนี้นะ อ่านะ กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานท่านอาจารย์โอ
ค่ะขอบคุณมากนะคะทุกท่าน
นะ ทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่ตอนนี้เรามากันก่อนสองคน เอาละเดี๋ยวผมจะทำพิธีกรรมนะบูชาครูชั้นสูงสุดพิเศษ นะ ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก นะ เราก็จะมาคุยกัน นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โอมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ ตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโภ โอมสีคเนสายานมหันโอมสีคเนสายานมหาโอ มสีคเนสายนามหัง โอมเจ มาตากีทุรคาการีปิยังมะมะเท
ทุติยัมปิโอมเจ
ติยมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะต
ตา
ติยมปิโอมเจมาตากีทุรคาการีปิยังมะมะโอม สุรสวติมาตาปิยังมะมะเทติยมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะ
โอมลักษมีมาตาปิ
มาตาปิยังมะมะเทติยมปิรสมีมาตาปิยังมะมะตาติยมปิรสมีมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิลักษมี
ก็อยากจะเล่านะครับว่า หลายครั้งหลายหนที่มีคนมามาหาเราเนี่ยคือเขาเหมือนอยากจะรู้ว่าอะไรตามเขามากันแน่เขาก็มาตรวจกับเราตรวจกับเราเนี่ยเราใช้เราไม่ได้ใช้พลังจิตอย่างเดียวเราใช้ศาสตร์และศิลป์เรามีศาสตร์และมีศิลป์ในที่นี้ก็คือเราตรวจโดยใช้พลังจิตชั้นสูงสุดพิเศษพร้อมกับมีศาสตร์ของเราจำเพาะที่เกี่ยวกับเทพแต่ว่าถามว่ามันอยู่ที่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเท่านั้นนะบางคนก็บอกว่าโดนเล่นของโดนเล่นของตลอดเวลาถามว่าโดนเล่นของยังไงบางทีก็บอกว่าโดนตะปูเสกใส่ท้องมั่งแหละบางทีก็บอกว่าโดนนู่นโดนนี่มั่งแหละบางทีบอกจิ๊กจิ๊ก
ค่ะ
จิ๊กจิ๊ก จิ๊กจิ๊กถามว่ามันเป็นยังไงคือ คือมันเข้าตัวคือคุณไปลงน้ำมันพรายหรือลงอะไรมาเพื่อจะทำให้คุณเกิดเสน่ห์มันก็เลยเข้าตัว พวกผีพวกนี้ก็เป็นน้ำมันของผีน้ำมันในซากตัวผีที่เอามาใช้นะ
อืมอืม
และสองสาเหตุที่สองคือกรรมเก่าที่เราเคยทำเขาไว้ในอดีตแล้วกรรมเนี่ยเขาเป็นอธิสมณกายคือเขายังไม่ได้เกิดแต่เขายังเป็นวิญญาณอยู่เขาตามเล่นงานเรา
ค่ะ
นะก็บอกได้แค่ว่า มันโดนหลายๆอย่างเอ้าอ่านะมันโดนหลายๆอย่างถามว่าโดนหลายๆอย่างนี่คืออะไรโดนเล่นงานเรื่องเกี่ยวกับว่าบางทีเนี่ยก็โดนแบบเป็นผีเล่นน้ำมันพายมาก็พอมันเข้าตัวเนี่ยมันก็เหมือนกับมีดวงวิญญาณหรือมีอะไรกำลังติดตามมาสองบางทีเป็นกรรมเก่าที่ตัวเองทำมาสามคือมีการทำกันจริงๆและสู้กันจริงๆคือเป็นการแย่งชิงสมบัติอย่างโฉนดที่ดินหรืออะไรก็ตามซึ่งพี่น้องจะทำกันประจำแต่ทำกันโดยไม่รู้ตัว ถามว่าประสบการณ์เหล่านี้มีจริงไหม มีจริงครับผมพูดตรงๆคือจากที่ผมดูมานะแต่แค่เพียงว่าบางคนเนี่ยมาถามผมว่าคุณโดนของไหมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นผมก็บอกว่าให้มาตรวจเป็นส่วนตัวแล้วผมถึงจะรู้ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะว่าคนที่มาตรวจเจ้าชะตามาตรวจเองอ่ะผมแก้ไขให้ได้ในที่นี้คือนอกจากผมตรวจให้เสร็จผมก็มานั่งไล่ให้แต่ถามความรู้สึกหน่อยว่าคนที่มาถามเฉยๆโดยที่ไม่ไม่คิดจะแก้สุดท้ายมันก็เข้ากระดูกเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วมันแก้ไม่ออกถามว่าแก้ได้ไหมมันแก้ได้แต่มันนานเกินมันก็ฝังลงกระดูกไป เพราะเขาเรียกว่าคุณไสยมนต์ดำซึ่งเล่นน้ำมันบางคนเล่นน้ำมันสีผึ้ง
อ๋อคือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโดนโดนคุณไสยจริงๆแล้วทิ้งเอาไว้โดยที่ไม่ได้ไปหาครูบาอาจารย์แก้ไขเนี่ย
อื ม
ไม่ได้แก้แก้คุณไสยเนี่ยคือกี่กี่ปีนะคะอาจารย์ถึงจะแบบว่าลงกระดูกลงเลือดอะไรอย่างเงี้ย
สองปี สองปี
แล้วแล้วถ้าเกิดคนโดนของเนี่ยควรจะแก้ในระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ควรจะแก้ในเวลาหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนหรือภายในสามสิบวันน่ะต้องพยายามแก้ให้หมดก่อน
อืม
แต่บางคนไม่สนใจไม่แยแสไม่เอาไม่ไม่สนใจ
คืออะไรบ้างคะที่จะสามารถแก้ไขคุณไสยได้อาจารย์ท็อป
คือเรื่องที่จะแก้คุณไสยมนต์ดำได้ในที่เนี้ย เออผมก็บอกได้แค่เพียงว่าอืม <coughs> เรื่องที่จะแก้คุณไสยมนต์ดำในที่ได้ก็คือว่าคุณต้องเข้าครูหาครูบาอาจารย์และครูบาอาจารย์นะต้องแสดงบารมีในที่นี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับบารมีองค์เทพเนี่ยหรือการเรียนมาเนี่ยถึงจะไล่ได้อย่างเช่นเนี่ยเอาผมพูดนะมีดเล่มนี้ผมก็ยังใช้แก้ของทุกวันนี้อยู่ แรงนะครับมีดเล่มนี้อาจารย์โอถึงกระหาวเพราะมีดเล่มนี้มีพลังอยู่นะครับนะถามว่าต้องแก้ไหมผมไล่ประจำเอามีดเล่มนี้ไล่แล้วแก้ผมจึงต้องถามว่าปัญหามันเกิดที่ใครหนึ่งมันเกิดที่กรรมเก่าหรือมันเกิดที่ว่าคุณไปใช้น้ำมันพรายมาบางคนเล่นของเล่นทำสีผึ้งเอาว่านเอาอะไรใส่ลงไปในสีผึ้งเสร็จแล้วกลายเป็นผีโพงกลายเป็นปอบกลายเป็นเปรตกลายเป็นอะไรซึ่งไปเล่นมาบางคนเลี้ยงเองเสร็จแล้วจิตอ่อนมันก็เข้าตัวเองก็มีนะ
อืม อืม
บางทีไปรับเอามาโดยการไปรับขันมาขันเนี่ยผมไม่รู้นะว่าขันไหนแต่ว่าถ้าขันสายเทพแท้ๆแบบตำหนักของผมอะก็คือว่าสำนักผมเนี่ยก็จะไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเกิดว่าไปรับแบบสำนักที่เป็นจอมขมังเวทมาเนี่ยประกอบมาเนี่ยปัญหามันก็คือว่ามันเข้าตัวแล้วไม่รู้ตัวแล้วมันทำให้กลางคืนนอนหอนร้อนมีอารมณ์ร้อนคือตัวจะร้อนแล้วมีอารมณ์หงุดหงิดง่าย นะพูดตรงๆนะแล้วปรับสภาพไม่ได้โดยมีท่านอาจารย์โอ้เป็นผู้รู้เห็นในรายการโดยตลอดถามว่าทำไมท่านอาจารย์โอ้ถึงได้รู้ถึงได้เห็นท่านอาจารย์
ค่ะ อาจารย์โอ้เห็นอาจารย์ท็อปไล่คุณไสยไล่คนมีผีเข้ามาแล้วอะ
อืม
แล้วก็แก้ได้สำเร็จด้วย
คือการแก้เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แก้แค่ทีเดียวนะต้องแก้อย่างน้อย สามสี่ ครั้งอ่ะพูดตรงๆเลยถ้าคนโดนของจริงทำไมแก้ สามสี่ ครั้งเพราะไล่ครั้งแรกอาจจะพอหลงเหลือหลบอยู่ไล่ครั้งที่สองก็พอจางออกไล่ครั้งที่สามก็คลายตัวลงเยอะไล่ครั้งที่สี่อาจจะหมดจดเลยก็ได้ เพียงแต่ว่าถ้าคุณเชื่ออาจารย์คุณติดต่ออาจารย์มาเพื่อให้อาจารย์แก้อาจารย์ก็แก้ให้ได้แต่ถ้าคุณติดต่อมาเสร็จคุณถามอาจารย์เสร็จแล้วคุณไม่คิดแก้อาจารย์ไม่รู้จะไปช่วยยังไงถ้าของลงกระดูกแล้วมันกลายเป็นกรรมกรรมนี่คืออะไรรู้ไหมมันจะเกิดโรคตอนแก่ๆมันจะกลายเป็นโรคมะเร็งง่าย
อืม
ผมพ่อแค่นี้เพราะว่าของมันฝังอยู่ในกระดูกพอของมันฝังในกระดูกมันรอวันเหมือนกรรมเราเพิ่มพูนแล้วมันเล่นงานเรา คนเข้าใจคือเข้าใจ
ถ้าแก้ภายในหกเดือนทันไหมอาจารย์ท็อป
ช้าไป ช้าไปมันมันเข้าหมดแล้ว คือพูดง่ายผมบอกว่าภายในสามสิบวันก็คือภายในสามสิบวัน
เราต้องสามสิบวันนะ
เออนะหกเดือนผมบอกได้แค่ว่ามันช้าไป
แต่ว่าถ้าเป็นปีที่อาจารย์ท็อปบอกไงสองปี
ช้ามากไป คือมันมันฝังลงลึกไปแล้วมันมันมันทำอะไรไม่ได้เลยนะเรื่องคุณไสยมนต์ดำหรือว่าผีหรือเทพเนี่ยผมบอกว่าถ้าคุณสงสัยให้คุณเร่งตรวจถามว่าตรวจเพราะอะไรหนึ่งคุณจะได้รู้ว่าคืออะไรกันแน่สองจะได้แก้ปัญหากันได้สาม มนุษย์เราเนี่ยมันเป็นมันเป็นสัตว์สังคมถ้าคุณรู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นคุณต้องรีบแก้ถ้าไม่รีบแก้ปัญหามันจะลามลามแล้วมันก็จะอยู่อยู่ฝังอยู่ในกระดูกเราและสุดท้ายมันแก้ไม่ได้ผมก็ช่วยไม่ได้ถามว่าช่วยไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าถามว่าขนาดเก่งๆยังน็อกเลยแล้วภาษาอะไรกับผม
อ๋อแต่สำหรับสำหรับอาจารย์ท็อปเนี่ยคือสามารถที่จะตรวจได้นะคะดูดูได้ว่าคุณใสมีมีคุณใสหรือเปล่าคนนี้โดนของไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยสามารถดูได้นะคะ
อืมอืม มัน
ก็มาตรวจได้นะคะ
มันมีคือมันจะมีความสับสนตัวเองเบอร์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 แล้วก็ มีความรู้สึกว่าไม่เป็นทำอะไรก็ไม่เป็นตัวของตัวเอง นะ อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าทำอะไรไม่เป็นตัวของตัวเองเสร็จแล้วมันจะมีปัญหาก็คือปัญหาเนี่ยคือว่าเอ๊ะทำไมฉันเนี่ยทำอะไรแล้วลืมทำอะไรแล้วรู้สึกว่ามันมันหลงไปหมด มันเดินมันก็ไม่ตรงทางทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จมันงงตรงเนี้ย แล้วสุดท้ายปัญหามันก็คือว่าเราเนี่ยเคยมีศัตรูที่ไหนหรือเปล่าต้องคิดตรงนี้ก่อนนะเราอ่ะมีคนที่ไม่ถูกใจไหม ในชีวิตเราเนี่ยมีคนที่เราไม่ถูกใจไหมหรืออะไรเงี้ย
เขาเขามากกว่าเขาไม่ถูกใจเรา
อืมอืม
เขาคิดจะแกล้งเราคิดจะทำร้ายเรานะ
ผม
บางทีอ่ะเราไม่ได้ร้ายกับเขาหรอกเราอะดีกับเขาด้วยซ้ำไปแต่เขาอ่ะคิดร้ายกับเรายังไงเขาก็ต้องเอาชีวิตเราหรือว่าอยากแกล้งเราหรือว่าทำคุณใส่ใส่เรานะ
อืม ส่วนส่วนมากนะที่ผมเจอเจอมานะ เป็นญาติกันเองเล่นกันเองเพราะอะไรรู้ไหม
อืมอืม
เพราะเรื่องเรื่องที่ดินเรื่องโฉนดเรื่องสมสมบัติมันเล่นกันเองหมดเลย
อืมอืม
นอกจากญาติพี่น้องแล้วคนที่ไม่ชอบหน้ากันอย่างเช่น
ชู้สาวก็ได้
เปิดประมูลงานอะไรด้วยหลายๆอย่าง
อืมอืม
คือเล่นกันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผีหรือเทพหรือผีที่ตามมาอ่าและหรือและผีหรือเปล่าหรือผีนะเพราะฉะนั้นทำไมผมถึงได้ทำชื่อตอนนี้เป็นอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าสงสัยอะไรให้รีบตรวจให้รีบแก้ให้รีบจับให้รีบสัมผัสให้รีบดูไม่ใช่ว่ารอเวลาซึ่งรอเวลานานๆมากมันจะลงลึกมากถามว่าแก้อย่างน้อยอ่ะถ้าลงลึกมากๆแก้อย่างน้อยต้องแก้แปดครั้ง แก้อย่างน้อยสุดที่แบบว่าโดนเบาๆจางๆสี่ครั้ง ผมพูดไว้ตรงนี้เป็นความจริงครับมันไม่ใช่ว่าคุณมานั่งคิดว่ามันจะแก้ง่ายเหมือนเหมือนเหมือนดึงขนมเล่นนะมันไปดึงไปดึงในในธาตุขันธ์ของเราออกมานะจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราอ่ะ ไม่ถ้าเราถ้าเรามีปัญหาเรามีความรู้สึกว่าเออเรามีปัญหาถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถปรึกษาใครได้ลองมาปรึกษาผมก็ได้ผมจะดูให้อาการนี้แก้ยังไงยังไงแต่มีค่าครูนะผมบอกว่าผมทำเป็นอาชีพตรงเนี้ย
ระดับมืออาชีพแล้วค่ะ
คือหลายๆคน นะที่ทำตรงเนี้ย ผมบอกได้เลยว่า เออ เราทำรายการตรงเนี้ยเราไม่เคยคิดสบประมาทหรือมองอะไรใครนะแต่ที่เราทำตรงเนี้ยเราทำเพราะว่าเราแค่เป็นวิทยาทาน
อยากให้คนอื่นที่มาฟังได้มีความรู้นะคะ
ใช่แล้วเนี่ยรอบเนี้ยที่ผมมาผมมาพูดว่าเอออะไรที่ตามเรามาเทพหรือผีนะเทพหรือผีในที่
อ่ะสมมติยกยกตัวอย่างในส่วนที่เป็นเทพสิอาจารย์
ถ้าเป็นเทพเราก็จะได้ทำการตรวจองค์ตรวจเทพและรู้ชื่อนามเทพและเราก็จะได้บูชาอย่างถูกต้องชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองและจะได้รับขันขันนั่นก็ขันที่ถูกต้องไม่ใช่ขันผีนะขันผีนี่คือจะเป็นสำนักจอมขมังเวททำกันแต่ถ้าเป็นตำหนักร่างร่างร่างทรงโดยแท้ๆจะ
ตำหนักร่างทรงที่เป็นเทพนะคะสายเทพ
จะเป็นเทพเป็นพรหมอะไรเงี้ย
สายเทพ
สายเทพสายพรหมเพราะสายพรหมนี่หายากกว่าสายเทพ
ค่ะอาจารย์ท็อปเนี่ยสายพรหมท่านท้าวมหาพรหมเทพเทวานะคะ
คือผมจะบอกแค่เพียงว่า ถ้าเรารู้ว่ามันมีอะไรบางอย่างแล้วเรามีความรู้สึกเหมือนตังหงิดตังหงิดใจว่ามีอะไรตามเรามาเนี่ยเราควรรีบตรวจแล้วเราควรรีบแก้ ถ้าเราไม่รีบแก้มันไม่มีใครช่วยใครได้เอาละนะ
สำหรับเวลาที่คุณที่ที่คุณไม่รู้จักอาจารย์ที่เป็นร่างทรงหรือว่าเป็นเอ่อผู้รู้ทางด้านเนี้ยคุณรีบ ทำความสนิทสนมกับเขาไว้มีอะไรก็ไปถามเขามีอะไรก็แบบนอบน้อมต่อเขาแล้วก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งเลยแล้วคุณจะได้ดีเองนะคะเพราะว่าครูเหล่านี้จะทำให้ชีวิตคุณน่ะปลอดภัยและแก้ปัญหาได้ตรงจุดในสิ่งที่เร้นลับที่ไม่มีใครไม่มีใครที่จะสามารถแก้ได้เขาอะแก้ได้นะคะ
อ่ะ เอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้เราก็อ่ะพูดกันพอหอมปากหอมคอ สำคัญที่สุดก็คือคุณต้องเข้าหาอาจารย์คนใดคนหนึ่งที่มีญาณอย่างรู้แล้วฝึกจิตมาจริงนะนะติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหกเอาละครับสำหรับรายการในรอบนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปถัดๆไปครับสวัสดีครับ
หนึ่งหก